ปิดท้ายครับไปดูการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือว่า พี อี เอ มีการจับมือกับทางมูลนิธิวิจัยประสาทในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับจัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการ Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมองนะครับโดยทางคุณนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ซึ่งเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ ครับและก็ทางศาสตราจารย์แพทย์หญิงดิษยารัตนากร ประธานกรรมการมูลนิธิวิจัยประสาทในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการ Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมองนะครับเพื่อเสริมสร้างความรู้ให้กับประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง ทั้งยังเป็นการดำเนินงานด้านสาธารณประโยชน์ของ พี อี เอ ด้วยนะครับที่มุ่งพัฒนาองค์กรควบคู่กับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโรคของหลอดเลือดสมองหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามโรคอัมพาตเนี่ยนะครับก็เป็นโรคที่พบบ่อยมากในสังคมไทยนะครับยังเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศครับซึ่งการร่วมกันลงนามครั้งนี้ในการจัดโครงการนี้เนี่ยทาง พี อี เอ เขาก็มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อที่จะให้ความรู้กับประชาชน โดยการเชิญบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆ มาให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองเบื้องต้น และก็แนะนำวิธีป้องกันไม่ให้เกิดโรคครับวิธีรักษาและการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำได้อีก เพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างความตระหนักรู้ถึงอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองนะครับโครงการ Save Your Life ใส่ใจหลอดเลือดสมองก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับโดยการบรรยายให้ความรู้เรื่องของโรคหลอดเลือดสมองเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ณ สำนักงานใหญ่ของกฟผ.นะครับและครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานกันที่ เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งชื่อของงานก็จะมีชื่อว่า World Stroke Day นะครับหรือว่าวันโรคหลอดเลือดสมองโลกนะครับในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ และก็ยังจะร่วมกันจัดงานที่เชียงใหม่ด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับ